นี่มึงกดอัดอยู่นะเนี่ย
อย่าอ่ะ
แอบอยู่ใช่
ไอ้เหี้ยใครอ่านวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเราบ๊วยเค็ม
สวัสดีครับ บ๊วยเค็ม
เอ้ยเอ้ยครับผมย้อนนะครับนั่งข้างมาร์ทครับผม
สวัสดีครับผมมานั่งข้างยอดครับ
สวัสดีครับผมคุณโดมนะครับแล้วกลัว
นั่งข้างๆกูทิ้ง
โอเค
วันนี้นะครับผมเรามีเกมสนุกๆจะมาเล่นกันนะครับผมก็คือเกม On a Scale of one to T-Rex นะครับผมวันนี้มีเกมสนุกๆจะมาเล่นกับเพื่อนเราและผมบอกเลยว่าใครแพ้เกมนี้จบไม่สวยแน่นอนนะครับผม
เย้ จบไม่สวยแน่ๆ
เราจะไปปั่นน้ำกันนะครับผมปั่นแบบนี้เลยอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้นะครับแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมไป
อืม อืมอืม
เอ้ยแล้ววันนี้เรามีเพื่อนมาเล่นเกมสนุกๆกับเรานะครับได้แก่คุณกิฟต์นะครับผมแล้วก็ไอสัตว์โต้งนะครับผมผมบอกเลยว่าเกมนี้ใครแพ้จะต้องกินน้ำปั่นจากนรกของพวกเรานะครับไปเริ่มเกมกันเลย ไป สีเหลืองรอบนี้ ใช้ชีวิตอยู่ในปาร์ตี้ สีแดงเป็นฮูลาฮูป สีเขียวเป็นกินแซนด์วิชล่องหนอ่ะเชิญหยิบไพ่ครับผม
หยิบยังไงครับอันนี้
หยิบไปเลยหยิบเลยหยิบเลยหยิบคนละใบ
หยิบคนละใบ
แล้วก็ดูไว้ไม่ต้องดูไว้ดูไว้ของตัวเองไว้ กติกาคือมันเป็นอย่างนี้ถ้าเราจับ reaction ตามสีที่ได้สีเขียวก็ทำสีเขียวสีแดงทำสีแดงสีเหลืองทำสีเหลืองแต่ว่าถ้าได้ swap ก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนได้ถ้าไม่มีใครได้ swap เนาะถ้าจับคู่ได้เลขเหมือนกันเอาไปคนละสองแต้มเลขใกล้เคียงกันบวกลบหนึ่งอ่ะคนละอันแต่ถ้าห่างกันเกินกว่านั้นติดลบหนึ่ง
อ๋อสีแดงคือติดลบใช่ไหมครับ
ใช่คือการจับคู่กันมามาเล่นรอบแรกกันเลย อันนี้นะครับทุกคน ทำตัวเหมือนแมว สีแดงนะครับนั่งสบายบนเก้าอี้ซ้ายนะครับหั่นหอม เริ่มหยิบการ์ดเลยคนละใบ แล้วแต่แล้วแต่
อ่าก่อน
อันนี้
แล้วแต่
แล้วก่อน
สลับสับแล้วใช่ไหม
สับแล้วสับแล้วได้เลยแล้วแต่เลย
จั่วไพ่
สวอปครับ
สีอะไรสีอะไรสีเหลืองเว้ยโอ้โห เย้ยทำโยเดลโอ้ อ่ะคราวนี้เราทำพร้อมกันเลยใช่ไหมเอาละหนึ่งสองสามโยเดเล
โยเล
โยเดเล โยเลโย
ไม่แล้วมันมองมันไม่ทันมองหรอกว่าใครใบ้
ไอ้ผลกูว่ามึงมาทางกูแล้วเชื่อกูมึงกับกูมาทางเดียวกันแล้ว
แท็ก
ของกิฟแม่งดูยากมันเป็นโซฟาไม่นั่ง
อ่าโอเค
กับกูมา
ทิ้งกิฟไปเถอะ
คนเดียวเหรอ
เราจะมาเปิดคู่
โยเดล
อยู่เดียวผมก่อนกับคุณยอดมาหนึ่งสองสาม
ไปเลย
เฮ้ย
เพื่อนรักดักโยเดล พวกมึงแรงอยู่นะ เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้
นี่สบายระดับเจ็ดเลยเนี่ย
มันได้แค่นี้อะเก้าอี้
โอ้ถ้าสิบนี่คงคงนอนนอนตรงนี้แล้วอ่ะ
เอ้ย เอ้ย ไปคนละสอง
เยี่ยม
เอาไปโยเดลคนละหนึ่งแต้ม
อยู่เดี๋ยวที่อะไร
ต่อไปนะครับ
ราวทู
สีเหลืองทำตัวเหมือนปูต่อยมวยไว้ต่อยมวยโชว์
ขอขอสีแดงเลย
ตบมือ มาเริ่มหยิบการ์ดเลยหยิบการ์ดเลย
ง่ายๆเลย จั่ว
เฮ้ยมันเรียงปะเนี่ย
พร้อมแล้วนะครับ
หนึ่ง สองสาม
ทำไมได้ตบมือกันหมดเลยวะ
กูว่ามึงกูกูว่ามึงกูมา
ไม่หยิบคนแรกแล้ว
กูว่ามึงกูมาทางเดียวกันแล้วแหละ
นี่ได้ตัดมือคนเดียว
ตบใหม่ได้ปะขอตบใหม่
คุณอยากจับคู่ผมหรือเปล่า
ว่ามึงมาคู่กับกูดีกว่าจริงกูว่าเรา
ชนหมัด
เราไม่หนี
สวย
เรา
ดูแรงไปอ่ะ
เราไม่
กล้องดูแรงไป
เราไม่หนีกันมากหรอก
คุณไม้กับคุณย้อนครับ
หนึ่ง
สองสาม
อ่ะ
โอ้
โอ้
ต่าง
ไอ้สัส
ต่างผมกับคุณกิฟต์นะ
นะครับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม โอ้
แรงเกินเบอร์อะ
ต้องมึงเท่าไหร่ โอ้ เอ้ยเอาไปเลยแต้มติดลบ
ตบจนแสบมือ
bro
ไทแรโนไทแรโนซอรัสมาครับผมมาครับผมรอบที่สามนะครับ
ตบจนเจ็บ วนนะวนเอา
มา ร้องไห้เหมือนเด็กเพิ่งเกิดสีแดงนะครับ
โอ้
เล่นรถไฟเหาะสีเขียวนะครับเล่นกองอากาศ
ย โอ้ยอยากได้สีเขียวอ่ะ
แอร์จัม
อยากได้อ่ะ
ต้อง ให้เกียรติเขาหน่อยหยิบกันเลย
จั่วไพ่
ควรเห็นระดับของตัวเองไม่มีใครสวอปนะ
ไม่มีอย่ามีเลย
หนึ่งสองสามตึมแหว
เราแววเบาเหมือนกันแล้ว
ก็กูเหมือนกัน เออเราก็เบาเหมือนกันนะ
เออ ผลมันแรงไป
เฮ้ยขนมึงเวอร์กันแล้วนะ
เอาเรามาด้วยกันแล้ว
เราก็พอๆกันแหละเราพอๆกัน
เอาอีกรอบ
เฮ้ย เอ้า ไม่มีใครคู่ผมเลยเหรอ
เอายังเอายัง
ผลมันแรงไป
เปิดแล้วนะมัด
อ่า
หนึ่งสองสาม
อืมยังได้อยู่
มาโต้ง เอาไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
คนละอัน
ก็ได้คนละแต้ม
ไปไปไป
สู้ไม่ได้
อะไรวะ ไม่ได้อะมันได้หกอ่ะ มารอบที่สี่เริ่มจับได้
เหลืองนะครับทำท่าเหม็นอะไรบางอย่างอย่างรุนแรงโอ้ หิวแล้วก็มองคนอื่นเป็นอาหารนะครับผมส่วนสีเขียววาดภาพที่สวยงามเอาหยิบไพ่เลยเลยครับ
โอ้ โว้โว้
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
หนึ่ง สองสาม
ได้หมดเลยต้องเลย
ทำไมมันแรงหมดเลยวะ เฮ้ย
เราก็หิวเหมือนกันแหละ
แล้วคุณคุณจับมือแบบ
เราก็หิวพอๆกันแหละ
อันนี้ได้อะไร
ไม่มีบทสนทนาเลยนะ
หิวแล้วเขาดูจาก action ไงว่าใครเท่าไหร่
โหแล้วดูยากด้วยดิเนี่ยแรงหมดเลยอ่ะ
ผลว่ามึงอ่ะ
ชนหมัดผม
ผลโต้งเลยมา
เอ้า
มาผมกับคุณยอด
หนึ่งสองสาม
ครับ เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนรัก
เดี๋ยวห้าม
เฮ้ย
เพื่อนรัก
รัก
แน่นอน
ยิบจะแหละ
ได้หก
โห
โอเค
รอบที่ห้านะครับ สีเหลืองเราให้แม่ฟังโทรหาแม่กระทืบเท้าทำตัวเป็นนักสืบนะหยิบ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 
เนี่ย
ต้องเปลี่ยนแล้วเลยหมดแล้วไหม
เปลี่ยนครับได้สวปเหลือง
React to bad news
ทำหน้าเศร้าได้รับข่าวร้ายส่วนของผมนะผมจะเปลี่ยนสีแดงนะ
สีแดงคือ
เชียร์ลีดเดอร์ อู้
มา
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเหมือนกันเหรอ
ยากแล้ว
และไอ้แก๊งนักสืบนี่มันดู
เกมแปลว่าเราแพ้กัน
เราชนมาเรารีบชนก่อน
ไอ้นี่มันเล่นเยอะด้วยดิเนี่ย
โอ้โหกูว่ามึงกับไปกันดี
มึงจะกับกูนั่นแหละ
อ่าใครใครมั่นใจก็เปิดก่อนเลย
อ่ะผมกับคุณโต้งนะ หนึ่งสองสาม เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่ได้แล้ว อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อ่า
โอ้ย กินไก่
คนละ
ไกล
อ่
แต้ม
กินกระดูกไก่ไปเลยโบราณกูได้สิบอะเมื่อกี้
าได้
<laughs> รอบที่หกนะครับสีเหลืองทำตัวเหมือนผู้พัน
เหมือนเหมือนทหาร
อ่า
ในประเทศ
เอ้ยในประเทศ <laughs> โอ้ยสีเหลืองสนุกเลยทำท่าเจ็บจากการโดน
สองนิ้ว
อุบัติเหตุตอกนิ้วตัวเองนะครับผมที่สามเฮ้ยเต้น
โอ้โห
เต้นเหมือนลูกโป่งคาแคร์
โอ้โห
เจ้าพ่อโซเอล
ได้สวอปเหลืองนะครับตอนนี้
เป็นไรอ่ะ
Say I'm a hungry baby and need a cookie.
หนูอยากกินคุกกี้แบบเด็ก
หนูหิว
พร้อมยัง
โอเค
หนึ่ง
สอง
สองสาม
อยากกินคุกกี้อยากกินคุกกี้ หิวทำไมไม่เหมือนกันหมดเลยวะ
ร้อนกูกับกูแรง
ผลมึงกับกูแรงอยู่นะ
ไม่
เดี๋ยวก่อนเกมผมไม่เห็นเพราะผมก็เต้นของผมเหมือนกันเมื่อกี้
ไม่ใช่อยู่ข้างล่าง
แต่กูเห็นมึงไงเดี๋ยวเรามาแรงกันเองไหม
เอาไว้ คุณแรงใช่ไหม
นี่ไง
เออ
แรงมาแรง
ไอ้ตัวมึงเบาไปอ่ะ
ก็กูเบาไงให้กูทำไงอะ
หนึ่งสองสาม
มา
อืมได้อยู่
เฮ้ยมาผมคุณมาร์ท
ไม่เก้า
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม
โอ้ยโอ้
ไม่
ย
ไฟแรงคนละอันเอาไปแดกกระดูกไก่ไปพวกมึง
โอ้ยตอนนี้แต้มเราเหลือเท่าไหร่
แต้มเราเหลือแค่แต้มดีนะครับแต้มดีเหลือแค่เจ็ดแต้มเองแต้มเสียเหลือสี่นะฮะรอบที่เจ็ดนะสีเหลืองโอ้โหทำตัวเป็น T-Rex โอ้ยเดินแบบซูเปอร์โมเดลอะไรอะเกาหลังเหมือนคันมากๆอยากได้
เอาก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบ
ไม่อยากได้สักอันมีใครสวอปป่ะ ไม่มีนะ
ไม่บอก
มาหนึ่ง สองสาม
กัด
ไม่มีใครเดินเลยเหรอ
กัดกัด กัด กัด
ทำไมอ่ะแล้วพวกกูเดินเนี่ย
แล้วทำไมไม่มีใครเบาเลยวะ
แต่แม่งแบบว่า
ผลมึงเบาไป
ดูระดับยากอะ
ดูดีๆนะดูดีๆอ่าได้เดินทีละคนก็ได้
เอาเดินเอาใหม่ไหมทีละคนไหมมีมีคู่ไหนบ้าง
ก็ประมาณหนึ่ง
เอาจับแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งจับดิ
เอาใคร
ไม่ไม่ได้แล้ว
โอเคเริ่มเลย
หนึ่งสองสาม
เฟสซูเปอร์โมเดล
นับเองด้วย
เอา
โอ้โห เฮ้ย ก็มีความแรงความเบา
กูว่าประมาณแปดไม่ก็เก้า
นี่เอ้ย ไอ้นี่มันเอาเลยไม่เทคด้วย ต่อไปไปต่อคุณมาร์ท
แค่นี้ไปน่าจะสักสามไม่ก็สี่
กูเบาจริง
เออมากูเชื่อว่ากูก็เบา
มันแรงอะแรงไป มันแรงเปล่า
ตุ้งหรือเราแรงเท่ากัน
ผมมีคู่แล้ว
เขาดูแรงเขาดูแรงอยู่นะเฮ้ย ดูแรงเกินไป
เอาผมกับคุณมาร์ทนะครับเปิดหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สองสาม
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราไก่กา
มาอันนี้หนึ่งสองสาม นั่นไง
โอ
เห็นไหม
้
เท่าไหร่เนี่ย
เดือดแสลงเชียวแค่เจ็ดออที่แปดครับผม
ทำไมก็กินก็ได้ไง
เป็นคนฝรั่งเศส
อยากได้สีเหลืองเลยไม่อยากได้เลยอ่ะ
อันนี้ทำความเคารพแก่พระราชา
พระราชาประเทศไหน
คนที่น่าเคารพอะไดเรกบอกทางเป็นจราจรครับผมมามามาจัวจัวจัว
เฮ้ย
โอ
สแวปเขียวนะครับ
้ นี่ครับเล่นกีตาร์ โอ้โหหนึ่งสองสาม
โอ้โหไม่
เคารพน้อย
เอ้าเคารพคนละแบบกันเคารพประเทศไทยเคารพประเทศไทย
โอ้ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีใครแรงเลยเหรอ
เบาวะ เบาวะ
ประเทศเดียวกันเปล่าประเทศอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เคารพแบบประเทศไทย
แรงปะเนี่ย
กลาแรงหรือเปล่าน่าเคารพแค่ไหนอ่ะ
เคารพเหมือนกันเหรอเอ้า
มันเบาอ่ะ
เคารพแบบน้อยๆไง
มันดูน้อยไปอ่ะ
ปล่อยปล่อยมือ
อ่ะเอาเอาใหม่เออ
โอ้โห
อันนี้
ลูกกระดิ่งหัว
มาดิ
หนึ
ไม่ไม่จับอ่ะ
่ง เอาจับยัง
กูแรงอ่ะ มีใครอยากอยากพูดกู
มา
หนึ่งสองสาม
เค
เออ
เท่าไหร่
โอเค
อยากรู้จริงจะบอกนะว่า
เอา
เรามาดูของผมที่เหลือ
เสี่ยงอ่ะ
เก็บแต้ม
หนึ่งสองสาม
เก็บแต้ม
เอ้า
ต่ำก็ไม่ ไม่ดีเท่าไหร่
เบาอ่ะ
ไอ้เหี้ยพูดแรงเลย
ตอนที่เก้าครับผม โห รายงานสภาพอากาศแบบนักข่าวครับผมสีแดงกระโดดบนไอ้แท่งกระโดดเดียวๆวาดภาพในอากาศนะครับสีเขียว
อุ้ยนี่ง่าย
โอ้ยแต้มเหลือไม่เยอะแล้วมาทุกคน สวอปไปให้หมดพร้อม
พร้อม
หนึ่ง สองสาม
วันนี้นะครับอากาศตอนเช้าเนี่ย
ปวดเป็นใจนะครับ
ร้อนเจ็ดสิบองศา ตอนนี้ตอนบ่ายเมฆครึมๆนะครับประเทศไทย
เดี๋ยวเล็กฝนจะปักนะครับตุ้มหรือกู
ฝนกำลังจะตก มาชนมันเลยเบาเหมือนกัน
เราสามคนอีกแล้วเหรอ
ก็ไม่เบานะไม่เบาเลยบ้านสะเทือนน่ะ
เบาเยอะเบา
บ้านแทบพัง
มาผมกับคุณวัดเปิดก่อน
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเอ้ย
หนึ่งสองสาม
เอ้ย เท่ากัน
แต้มหมดอะ
แต่หมดยังไงสแปร์มาเราจะมีกฎพิเศษแล้วใครที่ไม่มีคู่จะโดน
ใครไม่จับกู
โอเค
สองชิ้นสุดท้าย
สมองไหล
เดี๋ยวยูเลกา
อยู่เลกาอันนี้โอ้โหทำตัวเป็นนักกล้าม
อืม
โปรยเงิน
โปรยเงิน
จั่วกันเลยมา
เปิดกันเลยครับ
จั่วเฟส
วอล์กมาสักอัน
โอ้ มาพร้อมหรือยัง
หนึ่ง สองสาม
อู้
ยูเรกา
มาโซ มาโซ
โอ้ สุดยอด
ไม่นะ
มึงมาด้วยกันไหมเนี่ยเวทีเดียวกันไหม
มัสโซ
มิสเตอร์ไทยแลนด์
เฮ้ย
มัสโซ
แล้วแล้วก็อันนี้
มัสโซ
นี่จับยังนี่จับยัง
มันต้องมันใครไม่มีคู่ก็โดนดีๆ
แต่คุณก็เบาเนี่ย เบาไหม
muscle
มัสโซ
เก่งมัสโซ่อะ
อ้าว
มัสโซ
muscle กันนะ
มึงดูแรงไปหน่อย
มึงไม่ มันนั่งนะมึงยืนนะ
แต่แต่ผมรู้เลยว่าผมอะ
คุณเอางี้คุณมีฮาคิหรือเปล่า
ผมยังไม่มี ผมมีแค่มัสโซ
ยังยังไม่มีใครกิน เกียร์หนึ่ง
ผมขอโทษนะคุณยอด ผมต้องลองแล้วนะ
ผมว่าผมต้องเอามาไว้ที่ผมแล้วแหละ
เดี๋ยวก่อน
เรื่องนี้
ไม่มีคู่เลย
ยัง
test ก่อนถ้าเกิดแพ้สมมุติถ้าใครแพ้
ไม่ ไม่ถ้ามันแพ้มันก็ได้
อ่าอ่าอ่า
แพ้
เออ
อ่าโอเคโอเคโอเค
ได้
มา
มาคู่ผมก่อน
ไปก่อนเลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม โอ้ my god
ได้แล้วได้
คนแพ้แล้ว
ได้ muscle แล้ว
หนึ่งสองสาม
โอ้
คุณรักกัน
ชนะ
คุณรักกันจริงนี่หว่า
ผมแพ้ผมได้
โอเคจบ
น่าจะเป็นคนเป็นไอ้นี่โชคดีสุดนะไม่รู้เลย
เออ
ไม่ได้เลย
สรุปคะแนนยังไง
เรามาสรุปคะแนนกันนะครับผม
นี่กูได้ห้าทีเล็ก
เฮ้ยได้สีเขียวหมดเลยเหรอ
ไอ้นี่มันซุ่มนี่หว่า
ผม
แล้วติดลบไปเนี่ย
ได้ ผมได้แปด T-Rex หนึ่งฟอสซิลเหลือเจ็ดครับ
ผมได้
<laughs> ขาดทุน
ผมไม่รู้ผมเล่นทำไมเนี่ยผมได้สี่สี่สีเขียวสี่สีแดง ศูนย์
ศูนย์
เช่นกัน
เราได้ห้า T-Rex สามฟอสซิลได้สองสองแต้ม
ไอ้คุณไม่พลาดเลยเหรอไอ้คุณเป็นใครเนี่ย
ทีนี้เรา
ใครได้หนึ่ง
เราหาผู้แพ้ไม่ได้
ได้ได้หนึ่ง
ได้ดิ
นี่มึงสองคนไง
เออนี่ไง
คนแพ้ต้องมีบทลงโทษนะครับผมเลือกวัตถุดิบสมูทตี้ซ้ายหรือขวาเริ่ม
ซ้าย
ต่อครับ
ซ้าย
ต่อครับ
ขวา
ต่อครับ
ซ้าย
ต่อครับ
ขวา
โอเคครับผมซ้ายหรือขวาครับ
ซ้ายครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
ซ้ายครับ มีเขย่าด้วย
ซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
ซ้ายครับ
สมูทตี้ของคุณมาร์ชนะครับ อืม ใส่หมดเลยเหรอเก็บไว้แดง
เก็บไว้ทำไม รักเพื่อนแค่ไหนก็ใส่เท่านั้นอะ
น้ำเปล่าเลย
เอาน้ำแข็งได้ปะ
ได้
มึงใช่ถูกอันหรือเปล่า
ใส่ไงวะ
มึงเปิดตัวผิดอัน
ผมว่ามันเละอะ
ดูน่ากินอยู่นะ ตะกี้ ท็อปปิ้ง
แล้วมันเหลือโอ้โหตั้งเยอะ
ไม่กลิ่นมันดีขึ้นอยู่นะ
ขอจัดการกับนี้กัน
ลาเต้อาร์ต
ตัวนี้เอาเยอะๆตัวนี้เอาเยอะ
ให้แบบไม่หวงเลยตัวเนี้ย
เลเลของเลโดวันนี้ของ ถ่ายรูปออกมาสวยๆเลยนะ แต่ว่าฟองมัน ถ่ายแบบ insert สวย
รักเพื่อนเท่าไหร่ใส่เท่านั้น พร้อมยัง
ใส่นี่ยังลืมของสำคัญเหรอ
วัตถุดิบปริศนา อุ้ย
กินเป็นไง
กินดี
อะไรเป็นก้อนเลย
ตรงเนี่ยเพิ่มท็อปปิ้ง อ่ะครับและนี่คือบทลงโทษของเรานะครับผมสมูทตี้หันษานะครับผม
หันษาด้วยนะ
คิดว่าแก้วไหนเป็นของคุณ
ผมคิดว่าเนี่ยแก้วซ้ายเนี่ยของผมแน่
อืมแล้วคุณมาร์คคิดว่าแก้วไหนของคุณ
แก้วนี้
จะบอกว่าแก้วที่มึงเลือกขอไอ้มาร์ค
โอ้โห
<laughs> อ่ะคุณลองชิมดูกินแล้วเราก็ลองวิจารณ์ดูเออ
เชียส
เฮ้ยเหมือนคุณชอบมันอะ
ไม่ได้แย่นะเนี่ยเดี๋ยวเราขอขออีกที
<laughs>
อ่ะขออีกทีนะขออีกทีครับ อ่ะกูเอาทุกมุมเลยอ่ะ
เชียร์เชียร์ครับเชียร์ครับ
ทุกมุมนะทุกมุมนะ
เอ
โอเคมา
อกระดกกระดกกระดกแน่นๆ
เชียร์
โอ้ยไอ้ไอ้นี่เล่นโอ้ยนี่เล่นเกียร์ใหญ่อะ
เคี้ยวด้วย
เอาแนวอร่อย
ผมว่าผมก็ไม่ได้แย่แล้ว
คราวคราวนี้เอาให้อีกคนหนึ่งบ้างให้คุณมาร์คบ้างคุณมาร์ค คุณมาร์คอยากลองอยากพูดอะไร
มึงต้องใส่ชู
เห็นเห็นเห็นหน้าไอ้ตรงเลย
เอาเลย โอ้โห รสชาติแม่งถลำลึกเกินไปอ่ะ
คนคนหน่อยไหมคนคนหน่อยไหม
กินไปนี่นึกถึงสภาพวัยเด็กอ่ะ
แม่งเหมือนจะอร่อย
เฮ้ย
สลับกัน
คุณรอสลับกันคุณรอสลับพวกมึงเหลี่ยมกันเองปะเนี่ย
ไม่เหลี่ยมอร่อยจริงๆ แต่มึงก็อย่าอย่าเหลี่ยมกู
ค่อยแข็งค่อยแข็ง
อร่อย อร่อยจริง
รู้ว่าใครเหลี่ยม
เหลี่ยมจริงๆอร่อย
นี่มึงอร่อยกับสิ่งนี้เหรอ
คุณคิดว่าที่คุณกินไปเนี่ยแก้วของตัวเองอะคิดว่าใส่อะไรไปมั่ง
ผมเอาผมเลือกกีวี
เราคิดว่าระหว่างเลกับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม เนี่ย
เล
เอ็ม เอ็ม
คิดว่าแก้วไหนมีอสร
ไม่ใช่แก้วไม่ใช่แก้วผม
ก็นะครับผมก็เป็นวิดีโอคลิปการเล่นสนุกๆของพวกเรานะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับผมฝากติดตามผลงานช่องน้องใหม่ของเราด้วยนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับอ่ะพุ่งชนกันอีกรอบที่
มันมีแค่
กูหลอน
ไม่ชอบเห็นหน้าเลยแปลก
มึงมองกล้องอยู่
คุณมายืนกินเลอะไรหน้าตาเฉยฮะ อะไร
เดี๋ยวก็รู้
เรามาดูกันว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
สิ่งที่ผมกับคุณมาร์ทจะกินเนี่ยมันจะเป็นไงนะครับ อันนี้คือกินยอมยอมใจก่อน
สิบเจ็ดกับสิบสองสิบแปดกับสิบสองสามสิบนาทีพอดี
สวอครับ สีอะไรสีอะไร เหลืองเว้ยได้ยูเดียวป่ะไอ้เหี้ยนี่มันสมัครไม่ได้ยูเดียวกูจำไปกูมาใส่
ให้ใครกูแดกเลยไหมล่ะ
ใช่ไหม
เออกูว่าถ่ายแย่หน่อยมั้ง
สวัสดีนะ